พันละพันละ พันกันละ ไร เอา ร้องทำไมเมื่อกี้ ทัดทัดตะกี้ปัง ไม่ปัง เร็ว ปัง ปังอ่ะ เร็ว ปัง นะ ทัดทัด คิดถึงแต่เด้อ เห็นไหมคำว่าเด้อลงท้ายอะไรก็น่ารัก เขาว่าจังสั้น ไอ้ยะ เขาก็ขุนหูน่ารักนะอ่ะ นี่ท่านนะ เอา ไม่แดก ของไจแอนท์เนี่ย <laughs> ไอ้ยะ ปัง ปัง ไม่ปังกัน ปัง <laughs> จักกี้ โอ้ย เดี๋ยว อะไร ลูกเยอะครับ ลูกเยอะ ลูกหลายตัว <laughs> ตะประแทด หมาเหี้ย <laughs> ชักกี้หมาเหี้ย อย่ายิ้มนะอย่านะนั่งลง คอย อ่ะ โอเค กินปะเนี่ย ไป ไจแอน ไจแอน สายจุ้งอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ใช่ตะประแทด ใครบอกเมียเยอะ เจ็บครับแผลมันเริ่มตึงอะเจ็บ เนี่ยแรงมันเยอะ แรงมันเยอะเนี่ย ฮะ แรงมันเยอะ เทไลท์คำนี้อีก <laughs> อ้าวอ๋อ อืม อืม คอย คอย นั่งลง คอย เฮ้ย อย่านะอย่านะ เรามีคดีกันอยู่นะ เนี่ย ไม่ จะโดนไม่ใช่น้อย คดีพาอาย เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อน แน่ ไม่ เนี่ย <laughs> ตกใจกันหมดเลย หนามตำมือด้วยเนี่ยปวดหมดเลยเนี่ย <laughs> หนามเล็กๆอ่ะ บ่งไปอันแล้วเนี่ยเอ้ยนี่สองอันเนี่ย ยังหาไม่เจอตื่นมาระบมหมดเลย <laughs> ใช่วันนี้จะแอนดื้อ <laughs> ชุดลายพรางเขาว่าน่ารักนะ ไม่มาเนี่ยเอ้า เอา ปลูกต้นแคนาไว้เนี่ย จะสมน้ำหน้าก็เกรงใจลายกันบ้างนะ <laughs> เอาแค่แอนพอเนอะ จะส่งน้ำนมน้ำหน้ากันก็เกรงใจลายที่ตัวมั้งเนอะ กลับวันไหนผสมหมาเหรอ วันไหนดีอ่ะ ถ้าพี่ไม่กลับก็ กุญแจก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละกุญแจรถอีกคันนึงอ่ะ เดี๋ยวสิ ไม่ได้รดน้ำเลย ลงมะขามไว้รอบที่แล้วตอนที่มา มะขามมาต้นสัก นี่ จะรีบเดินไปไหนเนี่ย ฮะ จะเอาไม่ไหวอยู่แล้วนะเนี่ย ฮะ เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> ไม่ โอ้โอ้โอ้ ลงต้นสักไว้หลายต้น นี่ต้นสัก เอาเร็วๆ อย่าเยอะ เดินดีๆเดี๋ยวกูดึงมึงยังไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย เจ็บแผลด้วยเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยอ่ะ เนี่ยเราล้มปุ๊บมันจะซ้ำเราทันที <laughs> ดีนะเป็นมวย ครับแรงมันเยอะครับ ต้นมะขาม เหี่ยวหมดแล้วไม่ได้รดน้ำ ลงข้างทางที่คนอื่นเนาะ ต้นไม้มันเหลือ น้อยหนาก็ลง ทิ้งไว้ อนาคตจะได้ปลูกบ้านไม้สัก เนี่ย ใช่ครับมันไม่ได้ปล่อยพลังครับแรงมันเหลือ หยุดไปหลายวันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ แรงมันเยอะ เพราะว่าก่อนไปแข่งเราก็ต้องฝึกอย่างนี้แหละพัก สะสมพลังงานเนี่ย อะไรวะ ประมาทร่วมเหรอไม่ได้ <laughs> เราต้องถูกเสมอ <laughs> โดนประมาทร่วมอีก <laughs> แม่ให้ท้ายแอนมันก็แบบนี้แหละ นะ ไม่พามันผมก็ขี้เกียจเก็บมันเลย <laughs> เสียเชิงได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเสียเชิงได้เพราะไอ้แอนนี่แหละ <laughs> แผลตึงอะโคตรเจ็บเลยเนี่ย มืดมากอะบอกเลย <laughs> ซ้อมคอทุกวันนะ <laughs> อาจารย์ตูนก็แบบเนี้ย <laughs> ครับ ก็ไม่ได้โกรธอะไรครับ มาเนี่ย ไม่ ผมไม่กลัวอะไรหรอก ผมกลัวปาปารัสซี่ เลยต้องรีบกลับ <laughs> ง่าย <laughs> อาจารย์ตูนนะ อาจารย์ตูนอินดี้ ย้ายมาอยู่นี่เลยเหรออยู่นี่ก็ดีครับ ก็เดี๋ยวรอคุยกับรถไถหรืออะไรไงก่อน แต่ถ้ากลับมาแล้วต้องฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆผมก็ไม่กลับหรอกครับ <laughs> ผมรำคาญ ดูขัดกับบุคลิก <laughs> อะไรล่ะอาจารย์ อาจารย์ตูน ใช่ครับต้องแรงกว่ามันครับ แรงอย่างเดียวไม่ได้ครับ <laughs> ต้องมีสติด้วยครับ ถ้าอยู่กับไอแอนนะ ถ้าไม่มีสตินี่จบเลยครับอยู่กับมันเนี่ย ครับตัวเดียวก็เกินพอแล้วครับสำหรับไจแอนท์ ไม่ต้องมีเพื่อนครับ เพราะมันไม่ได้แบบเป็นมิตรกับ ตัวอื่นๆครับไจแอนท์มันไม่ใช่เป็นมิตรกับตัวอื่น ไอ้ และอีกอย่าง มันก็ไม่ได้เป็นมิตรกับมนุษย์ด้วยครับ ผมบอกไว้เลย <laughs> ตบปากตัวเองเท่าอายุเลยเหรอ <laughs> ชี้หาละ <laughs> ดีนะเพิ่งอายุ14ครับคำว่าไม่ต้องใช้ได้ผลครับ ใช่ครับ ผมถึงบอกไงคำว่าไม่ต้องใช้ให้มันมีพลังครับ ไม่ ครับ สงสารมันครับเลยเอามันมาไม่ได้กล้าเลี้ยงอะไร แต่ถ้าเลี้ยงมาแล้วก็ไปกลัวมันไม่ได้ครับมันต้องอยู่ใต้อำนาจเราไม่ใช่เราไปอยู่ใต้อำนาจมันอะ อายุพี่เพิ่ง14เอง ไม่ ใช่ครับมีลุ้นตลอดครับ อ๋อชิบหายแล้วไฟดับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ บุญของมันเวรกรรมของผมมันเนี่ย <laughs> ต้องมาเจอกับมันเนี่ย ไม่ตกใจครับต้องมีสติครับ สิ่งแรกเลยควรมีสติครับเลี้ยงหมาพวกนี้ ไม่ประมาทไม่ได้ครับ <laughs> หมาทั้งหมดกี่ตัวแล้วโอ้โห จะรวมหมาไทยด้วยไหม ฮะให้เขาไปก็มี เลี้ยงไว้ก็มี <laughs> ครับเป็นกรรมครับ <laughs> กรรมได้ร่วมทำได้ร่วมกันมา อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหล ขอคอมเมนต์หน่อยครับเมื่อกี้สัญญาณมันอ่อน วันนี้อยู่ หน้าเขาเนี่ย ยังมีคนดูอยู่ไหมเนี่ย ไหนขอสติ๊กเกอร์หน่อยครับ120คน โอเคครับ โอเคครับมาแล้วครับ คอมเมนต์โอเคครับได้ยินครับ ครับมาตากครับ ผมมาดูที่นะข้างบ้านเนี่ยผมจะมาไถที่เนี่ย พอดี เจ๊บอกให้ขนหมามานี่ไงผมก็เลยมาดูมัน ตอนนี้ฝนมันไม่ตกแล้วนะ ทำอะไรกับมันได้บ้าง เรา2 ไร่กว่าครับ ครับก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแล้วครับหมาเลี้ยงตั้งแต่หมาไทย